คนวงในทรัมป์กลับมาทายตลาดคริปโตอีกครั้ง คราวนี้เขาจะถูกหรือผิด โลกคริปโตกำลังตื่นเต้นกับการกลับมาของนักลงทุน ปริศนาผู้ที่ได้รับฉายาว่า คนวงในทรัมป์ Trump Insider ผู้ที่เคยสร้างชื่อเสียงจากการทายผลตลาด Bitcoin บี ที ซี อย่างแม่นยำโดยเขาสามารถทำกำไรกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านดอลลาร์ จากการชอร์ต Bitcoin ก่อนที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์จะประกาศขึ้นภาษีสินค้าจีน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่งให้ตลาดโลกสั่นสะเทือน แต่คราวนี้เขากลับมาทายอะไร ในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมาเขาได้เปิด position ชอร์ต Bitcoin มูลค่า เจ็ดสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์ และแม้ว่าราคา Bitcoin จะพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วเขาก็ไม่ยอมปิด position แต่ยังเพิ่มเดิมพันขึ้นอีก ยี่สิบสอง ล้านดอลลาร์ ทำให้มูลค่า position ชอร์ตของเขาถึง เก้าสิบเก้า ล้านดอลลาร์ ซึ่งเป็นจำนวนเงินที่ใหญ่โตอย่างมาก ข้อมูลจาก On-Chain Lens และ Hyperbox เผยให้เห็นว่า ณ ปัจจุบันเขากำลังอยู่ในภาวะขาดทุน Realize ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านดอลลาร์ แต่เขายังคงมั่นใจในการชอร์ตของตัวเองการตัดสินใจถือชอร์ตต่อเนื่องในขณะที่ราคากำลังขึ้นสูงถูกมองว่าเป็นสัญญาณของความมั่นใจต่อการร่วงลงของราคา Bitcoin ในอนาคต การเคลื่อนไหวของคนวงในทรัมป์ทำให้ตลาดคริปโตแบ่งเป็นสองฝ่ายกลุ่มแรกเชื่อว่าตลาดกำลังอยู่ในจุดอันตรายเนื่องจากอัตรา funding rate ในตลาดฟิวเจอร์เริ่มติดลบ ซึ่งบ่งชี้ว่ามีแรงชอร์ตที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องพวกเขาเชื่อว่าความร้อนแรงของ Bitcoin อาจเป็นเพียงกับดักตลาดกระทิงก่อนการปรับฐานครั้งใหญ่ ในอีกฝ่ายหนึ่งรายงานจาก Coinbase Institutional ชี้ว่า นักลงทุนมืออาชีพมากกว่า หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คาดว่า Bitcoin จะพุ่งขึ้นอย่างรุนแรงภายใน สามถึงหก เดือนข้างหน้าด้วยปัจจัยหนุนจากการคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐ เฟด จะลดอัตราดอกเบี้ยอีกสองครั้งในปีนี้ ซึ่งอาจกระตุ้นให้เงินสดกว่า เจ็ด ล้านล้านดอลลาร์ไหลเข้าสู่ตลาดคริปโต อย่างไรก็ตามการกลับมาเคลื่อนไหวของคนวงในทรัมป์อาจกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของตลาดคริปโตหากเขาทายถูกอีกครั้งนั่นอาจหมายถึงสัญญาณของขาลงครั้งใหญ่ แต่หากเขาพลาดอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการกลับตัวของตลาดขาขึ้นที่หลายคนรอคอยอยู่ คุณคิดยังไง เขาจะถูกหรือผิด องค์ประกอบต่างๆของตลาดคริปโตกำลังแบ่งแยกกันอย่างชัดเจน คุณอยู่ฝ่ายไหน มาเปิดประเด็นนี้กันในส่วนความคิดเห็นเถอะ